ครับและต่อไปครับเราจะไปกันที่รางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี โอ้โหป้ายไฟขึ้นพรึบเลย ขอเสียงดังๆให้กับคุณนุ๊ก ธนดล ค่ายสิงห์มิวสิกครับ
แค่แฟนเก่า กว่าเขาจะมาสนใจ เขาคงจะหอมแก้มแฟนใหม่ เขาคงจะนอนกอดกัน แค่แฟนเก่า ก็แค่คนเคยรักกัน เลิกพาได้แล้วคงไม่มีวัน โว้ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งนะครับและขอเรียนเชิญคุณนุ๊กได้กล่าวถึงความรู้สึกในใจ เรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณ นาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 นะฮะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านและทุกคนเลยนะฮะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติและสูงเกียรติสำหรับนุกมากๆเลยเป็น ให้นุกได้ครอบครองในวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณพี่สิงห์เจ้าของค่ายนุกครับ ที่ให้โอกาสนุกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ที่เชื่อมั่นในตัวของ เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณครอบครัวครับที่เป็นเบื้องหลังให้กับนุกเป็นแรง support ให้กับนุกมากๆเลย ขอบคุณ buddy ของนุก ปายปายโอริโอ ที่ร่วมเดินทางกันมา และทำให้มีพี่ๆ FC ติดตามหรือรักและ support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่คอย support คอยเป็นเบื้องหลังให้กับนุก ไม่ว่าหนทางที่ผ่านมา บางครั้ง อาจจะไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ อาจจะเป็นทางที่ขรุขระมากแต่เขาไม่เคยปล่อยมือนุกเลย ขอบคุณที่เป็นเบื้องหลังที่ดีมากๆให้กับนุก ธนดลคนนี้ครับ รางวัลนี้ในทุกๆครั้งที่นุกรับไม่ว่าจะกี่รางวัล หรือกี่สถานที่ที่นุกได้ไปรับ มันไม่ใช่แค่ของนุกครับมันเป็นของทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบพระคุณมากนะครับเป็นความในใจที่น่ารักมากๆเลยนะครับคุณนุ๊ก ธนดลนะครับ